สวัสดีครับ พี่เพียนครับวันนี้วันเกิดหนูใช่ไหมครับ เอ๊ะวันเกิดหมามีด้วยเหรอ หมาขา เอาแต่ใจเจ๋งนะเหรอเนี่ย นาหันมาหน่อยเร็ว มาเบิบมา birthday มา birthday ก่อนดิ Happy birthday to you ไม่หันนะเว้ยเว้ย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้ย หมาบ่จอยเลย